เปิดเพลงมีเมียเด็ก
ถ้าคุณมองหาทีวีที่ให้คุณภาพสูงได้ทั้งความคม ความดำ และคอนทราสต์มาพร้อมระบบเสียงแบบจัดเต็ม แต่ราคาไม่สูงมาก พลาดไม่ได้ครับ กับรุ่นซีรีส์ OLED A80K พูดเรื่องทีวีไม่พูดถึงเรื่องคุณภาพไม่ได้ครับ ซึ่ง OLED ปีที่แล้วเองครับก็ทำได้ดีอยู่แล้วครับ แต่ OLED A80K ปีนี้ครับได้มีการเพิ่มเติมในเรื่องของเทคโนโลยีและฟีเจอร์ต่างๆ ซึ่งทำให้ตัวทีวีปี 2022 ครับ โดดเด่นในเรื่องของความสว่าง คอนทราสต์ ความคมชัด ที่ไม่ลดความเป็นตัวตนของ OLED ไปเลยครับ และเทคโนโลยีนั้นก็คือ OLED XR Contrast Pro ครับ เป็นการนำเอาตัวเทคโนโลยีของตัว A90J ซึ่งแน่นอนครับมันคือตัวที่ดีที่สุดของทาง Sony มาใส่ในรุ่น A80K และที่สำคัญครับมันทำให้ตัว A80K เองครับมีระบบระบายความร้อนที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมครับทำให้ลดโอกาสการเกิดการเบิร์นของหน้าจอครับ แค่ฟีเจอร์เดียวผมว่าคุณผู้ชมหลายคนอยากจะเข้ามาทดสอบสินค้าจริงกันเลยทีเดียวครับ พูดถึงเรื่องภาพไปแล้ว ไม่พูดถึงเรื่องเสียงไม่ได้ครับ Sony ปี 2022 ครับ ตัว A80K ได้มีการอัปเกรดลำโพงหรือ Aqualator ครับ จาก 2.2 Channel เป็น 3.2 Channel มันทำให้ลำโพงทีวีครับ มีความดังความกังวานและมิติเนี่ยสมจริงกระหึ่มมากยิ่งขึ้นครับ เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนๆ ในส่วนของดีไซน์ขาตั้งซีรีส์ปี 2022 ครับ กับรุ่น A80K ครับ สามารถวางด้วยกันถึง 3 รูปแบบครับ รูปแบบที่ 1 ครับ วางแบบแนวราบเน้นความเรียบหรู แบบที่ 2 ครับ วางแบบประหยัดพื้นที่สำหรับคนที่มีโต๊ะขนาดเล็ก และแบบที่ 3 ครับ วางแบบยกสูงครับสำหรับคนที่มี soundbar วางอยู่ด้านหน้านั่นเอง ในส่วนของตัวรีโมทครับ OLED A80K จะได้รีโมท 2 แบบด้วยกันครับ แบบดั้งเดิมที่มีปุ่มกดเยอะๆ และแบบมินิมอลที่เน้นการใช้งานของฟังก์ชันหลักครับ แต่เมื่อเปรียบเทียบกับตัว A80J ที่เป็นปีที่แล้ว สังเกตง่ายๆครับว่าจะมีขนาดเล็กลง แต่แน่นอนครับว่ารีโมทที่ให้ไปเลือกใช้ได้ตามความถนัดของคุณผู้ชมได้เลยครับ ในส่วนของทีวีปี 2022 รุ่น OLED A80K ครับ รองรับแอป Bravia Core ซึ่งเป็นแอปสตรีมมิ่งไว้สำหรับดูหนังโดยเฉพาะครับ และที่สำคัญครับ เป็นแอปที่ให้คุณภาพที่ดีกว่าสตรีมมิ่งทั่วไปถึง 3 เท่าด้วยกันครับ เป็นแอปที่เป็นเอกสิทธิ์ของทาง Sony เท่านั้นครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าแอปนี้รองรับกับทีวีปี 2022 เท่านั้น ซึ่งต้องรอลุ้นครับว่าซีรีส์ปีที่แล้วจะรองรับระบบนี้ด้วยหรือเปล่า และอีกระบบหนึ่งครับที่เจ๋งไม่แพ้กันครับก็คือระบบ Bravia Cam ครับ ซึ่งเป็นระบบที่ใช้ควบคู่กับกล้องที่รองรับกับระบบนี้เท่านั้นครับ ซึ่งระบบนี้ช่วยอะไรบ้างครับ มีระบบช่วยการปรับเสียง ปรับภาพ และ ปรับความสว่าง หรือแม้กระทั่งประหยัดพลังงานแบบอัตโนมัติครับ และที่ฟีเจอร์เด็ดอีกอันหนึ่งก็คือ มีคำสั่งด้วยท่าทางต่างๆครับ ซึ่งในส่วนของรายละเอียดของ Bravia Cam ครับ เดี๋ยวทางทีมงาน Sony จะทำคลิปแยกมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกรอบหนึ่งครับผม สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจสินค้าครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามทางที่อยู่ ด้านข้างนี้เลยครับ หรือคุณจะ add ไลน์ ID เข้ามาก็ได้ครับ เพื่อพูดคุยสอบถามสเปคสินค้ากับพนักงานโดยตรง แต่ถ้าคุณมีเวลาก็แนะนำให้แวะเวียนเข้ามาที่ทางหน้าร้าน Sony Store ครับ และสำหรับใครครับที่สนใจสินค้า Sony อย่าลืมครับ คิดถึง Sony ต้อง Sony Store See you again.